มาจ้าวันนี้มากินข้าวราดแกงมาเหนือกับข้าวบ้านฮา
น้ำเงี้ยวฉ่ำๆนะจ๊ะอืมเครื่องแน่นมาก
เราสั่งมาแต่กลับนะคะไม่เอาข้าว อยากงดแป้งนะจ๊ะช่วงนี้
วันนี้นะคะ เรามากินน้ำเงี้ยวนะคะ
เวลากินกับน้ำเงี้ยวนะคะ เราชอบใส่ผักดองเยอะค่ะใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ
น้ำเงี้ยวจะกินให้อร่อยนะคะ ต้องใส่นี่ค่ะผักดองนะคะ ใส่ไปเลยจ้า อันนี้สั่งน้องเขาไว้นะคะ ว่าไม่เอาเส้นค่ะ จริงๆต้องกินกับเส้นนะคะจะอร่อยค่ะ แต่ว่าอันนี้คือ ของงดแป้งหน่อยนึงนะคะ อร่อยค่ะ เติมพริกป่นกับไอ้ น้ำส้มสายชู นิดนึงนะคะ
จุกมากนะคะ จริงๆ อิ่มตั้งแต่น้ำเงี้ยวถ้วยนี้แล้วค่ะ ที่ร้านมีน้ำพริกกะปิและผักสดนะคะ ไปตักได้เองเลยค่ะ แต่จะให้กินอร่อยนะคะ สั่งไข่เจียวชะอมทอดมาด้วยค่ะ จิ้มกินกันแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครไม่กินกับข้าวนะคะ อร่อยมาก ขับเหงื่อได้ดีเลยค่ะ เรากินไปเช็ดเหงื่อไปนะคะ ที่ร้านรับคนละครึ่งนะคะ มาใช้สิทธิ์กันได้ค่ะ มื้อนี้เราจ่ายเองแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ร้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแมคโครน่านนะคะ search ใน Google Map มาได้ค่ะ มาเหนือกับข้าวบ้านฮา วันนี้ไปแล้ว bye bye จุกมาก อิ่มตั้งแต่น้ำเงี้ยวแล้วจ้ะ